เอ้ยเอ้ย หาเด็ก
ตายแล้วบ่
สวัสดีค่ะ กระปี๋ ชาแนลค่ะ มื้อนี้เฮามาที่กูสันตรัตน์ค่ะ ค่ะ อันนี้
นครจำนครจำปาสี
นครจำปาสี อันนี้หินหินหยังเกาะเขาเอิ้น
หินศิลาแลง
หิน อันเพิ่นสิเฮ็ดจากหินศิลาแลงค่ะ เพิ่นก่อขึ้นคือปราสาทนี่ค่ะ นี่ อ๊บอ๊บ นี่ นี่เป็นทางเข้าเนาะค่ะ นี่ นี่ ทางเข้า นี่ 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 เป็นซอก ค่ะ คือเขาวงกตนี่ล่ะ ประมาณจั่งซั้นล่ะค่ะ เดี๋ยว นี่ เฮ็ดจาก หินศิลาแลง นี่ มาให้ข้อยขออธิษฐานก่อน แล้วเจ้าค่อยนะ นี่ค่ะ เขามาถึงข้างในแล้วเนาะค่ะ ธูปเอาเอาเอาไว้นี่ แล้วอันดอกไม้เฮาเข้าไปข้างใน ให้ข้อยขออธิษฐานก่อนนะ เจ้านี่ข้อยเอาแค่นี้ แล้วเจ้าค่อยมาเอานำข้อย สาธุ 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 ลูกใคร ขอพรจาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ กูแห่งนี้ขอให้ลูก ผ่านกฎกติกาของ YouTube ได้เป็นยูทูบเบอร์เต็มโต ภายในสามเดือน ให้มีคนมากดติดตาม เป็นพันเด้อเจ้าค่ะ ให้มีคนมาเปิดเมือง สี่พันชั่วโมงเด้อค่ะ ซอยลูกแหน่ ลูกขอเบิกบุญประทานพรจ้าสาธุ อ้าว
ลมแรงมันแบบ
อืม ข้อยอธิษฐานแล้ว อ๊บ นี่ค่ะ ข้างใน โอ้ย กูค่ะ โอ้ นี่ค่ะ อืม ไปเจ้าเข้าไป อันนี้กบด้วยนี่ นี่ นี่
เจ้าข้าพเจ้านายนพพรมุ่งทองนางสมหมายมุ่งทองนางสาวธรรมยันนายเศรษฐวุฒิมุ่งทองรวมถึงนายพงษ์ ได้มากูสันตรัตน์นครจำปาสีขอให้พระเจ้าที่ขอน้ำว่าต้องจะมีตัวความสุขความเจริญ
นี่
คิดถึงหนึ่งสิ่งสมของมาปรารถนาคิดถ่ายทำ YouTube ก็ขอให้มียอดไลค์ยอดแชร์ เยอะๆสาธุสาธุสาธุบูชาท่าน
ขอให้ผ่านเกณฑ์ ของ YouTube เร็ววัน ภายในสามเดือนนี้ก็ให้ ผ่านเกณฑ์ซะเด้อค่ะอุ้ยงามค่ะ ท่านผู้ชม งามหลาย เนี่ยเป็นพระเก่าเด้อค่ะ
ตู้ ที่สองกองทุน
นี่เป็นพระเก่า พระเก่าค่ะพระเก่า อืม นี่พระเก่า งามค่ะ นี่ เราก็ เห็นบ่ค่ะนั่นก็เป็นข้างเทิง เป็นช่อง อืม อืม นี่ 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 นี่
ค่าน้ำค่าไฟวัดอ๋อ
เออ
เจ้าข้าพเจ้านายนพพรมุ่งทองนางสมัยมุ่งทองนางสาวจักรยานนายเศรษฐวุฒิมุ่งทองนายพงศ์
อืม
ขอร่วมถวายวัตถุปัจจัยเพื่อเป็นคณะค่าไฟให้กับทางกูเจ้าที่การน้ำก็มีความสุขความเจริญ
ค่ะ อันนี้คือ
สิ่งของปัญหาทุกการเธอ
คือกบ อันนี้ คือกบ คือกบบ่ กบเนาะ